สวัสดีครับพี่น้องมังกรอีสาน ชาแนล ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศเอ่อ ยามมื้อเช้าได้อพี่น้อง ขอบคุณครับ หมอกหนาตึ๊บเลยพี่น้อง บรรยากาศดีครับ จอดครับบรรยากาศครับ อันนี้หกหกโมงกว่าเลยได้อพี่น้องแต่ว่าหมอกนี่ เบิ่งนะครับ ก็ รอทงที่เราแล้วครับพี่น้อง กินกาแฟครับ เนสกาแฟ เขาไม่ได้จ่ายเงินกูหรอกครับแต่กูนี่กินคู่มือครับ นะครับชมบรรยากาศครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง ผู้อยู่ ไกลๆอ่ะขึ้นฮอดบ้านปะครับ เบิ่งครับบรรยากาศครับ โอ้ครับ หมอกหนาตึ๊บ มันบังบังดวงอาทิตย์เลยนะครับเนี่ยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยมันบังนะ หมอกหนาอะไร บรรยากาศดีครับ นี่แหละเด้อหน้าเจ้าของช่องผู้ใดอยากเห็นหน้าเจ้าของช่อง นี่ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องฝาก ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ คลิปน้องใหม่เด้อพี่น้องครับมังกรอีสาน ชาแนล นะครับคือช่องฝากฟังไว้น้ำพี่น้องนะครับ อาจจะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่จั่งซี้แหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสล่ะครับช่วงนี้ อยู่มันจะน่าจะของก่อนครับ บรรยากาศดีพี่น้อง มักบรรยากาศครับ หวานยามเช้า สุดยอดดีครับ กาแฟกิน ขนม ไปครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศมันเย็นขึ้น คือสิหนาวเนี่ยนะพี่น้องมันเป็นคือ คือจังสิหนาวเนี่ยครับ จังสิหนาวบ่คือจังใดซั่นเนี่ยครับเย็นน้ำหมอก เขาจันผ่านมาเย็นยามมื้อเช้านะ คือสิบดบด ฝนคือสิบดละมั้งเนาะ นี่นะครับวิถีอีสานนะครับ มัน คนอีสาน ชาวไร่ชาวนาบ่ว่าจะจังหวัดใดนะครับเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดก็หวัง ได้อยู่ได้กินนะครับ เหลือกินก็ได้ขายนะครับ ส่วนมากมันบ่ได้ขายหรอกครับให้มันได้กินต่อครับ บรรยา บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฝากให้เด้อครับมังกรอีสาน ชาแนล นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องน้องใหม่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ